สวัสดีครับ พบกับผม บ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ เลิกงานแล้วครับ ที่ผมว่าสิพาไปย่างเบิ่งสวนครับ มื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่เบ็ดครับ โอ้ สิพาไปย่างเบิ่งสวน เบิ่งดอกทุเรียนครับ กำลังเลิกงานว่าหั่นครับ ไอ้ตัวนี้ก็มังคุดครับ กับผสมกับทุเรียนครับ ดอกทุเรียนก็กำลังจะออกมาครับ ต้นนี้ก็เรียบร้อยไปง่าหนึ่งครับ ถืกช้างล้มครับ ช้างป่าลงมาครับ เรียบร้อย เหลืออยู่ง่าเดียวครับ เบิ่งฮอยมันครับ นี่ต้นนี้ออกดอกแล้วครับ อันที่ผมให้เบิ่งมื้อวานครับ อยู่ในแปลงนี่ครับ นี่ออกดอกแล้วครับ นี่ครับ แต่ออกยังทันหลายครับ แต่ก็ออกสู่ง่าอยู่ครับ ก็ทยอยๆ ออกครับ ครับ โอ๊ย เหยียบ พอ ไปเบิ่งต่อครับ ว่าต้นอื่นออกบ่ ไปเบิ่งต้นนั้นดีกว่า นี่ต้นนี้ก็ออกครับ ออกยังบ่ทันค่อยหลายปานใดครับ อุ๊ย หลอดง่า มาให้เบิ่งดอกก่อน นี่ครับ ดอกออกแล้วครับ นี่ง่านี่ก็ออก ข้างบนก็ออกครับ ออกหลายง่าอยู่ครับ แต่ก็กำลังออกครับ มีครับ กำลังทยอยทยอยออกมาก็มีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแปลงทางพุ้นนำครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ โอ้ ว่าสิพาไปเบิ่งแปลงพุ้นครับ ก็เลยย่างผ่านมาต้นนี้ ต้นนี้ก็ออกดอกคือกัน นี่ครับ ตุ๊กรู ออกแล้วครับ ออกหลายง่าแล้วครับ นี่ก็ออกครับ ไปครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงพุ้นครับ โอ้ กำลังสิย่าง พาย่างไปอันนี้ เบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ แต่ย่างผ่านมา พ่อใหญ่หนวดเพิ่นว่า ต้นบักม่วงมันนี่มันออกดอกแล้วครับ โอ้ ดอกข้างบนพุ้นครับ หมวก ครับยาย ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวผมไปสวนนู้นเดี๋ยวค่อยดูครับ กว่าจะเดินถึงอีกแปลงหนึ่งก็นานเหมือนกันครับ โอ้ เนี่ย บ้านผมเอิ้นรถจกครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับ นี่ก็แปลงที่ตัดหญ้าครับ เตรียมไว้ปลูกทุเรียนครับ น่าจะได้ปลูกครับ ประมาณปีนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าได้ปลูก เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ แปลงนี้แหละครับ กว่าสิย่างไปฮอดอีกแปลงหนึ่งก็โดนอยู่ครับ โอ้ย ย่างมาฮอดอีกแปลงหนึ่งแล้วครับ ไปเบิ่งว่าต้นใดมันออกดอกแล้วครับ เดี๋ยว กำลังออกกันครับ ต้นนี้ก็กำลังแตกออกครับ บรรยากาศอยู่ที่สวนครับ ต้นนี้น่าจะบ่รอดครับ คงได้ปลูกเสริมใหม่ครับ อาจจะตีแหงแก่ โอ้ ต้นนี้ออกดอกอยู่ครับ นี่ครับ งาสูงโพด แนมเห็นบ่น้อครับ พู้นครับ ข้างบนพู้นครับ ออกดอกครับ ต้นนี้ก็ออกคือกันครับ คือสิแนมบ่ค่อยเห็นแล้วครับ แต่ก็ออกอยู่ครับ โอ้โห ต้นพุ้นออกบ่น้อ เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งครับ ว้าย ย่างมา สองต้นนี่ นี่อีกต้นหนึ่ง คงจะเรียบร้อย สีแงแก่ ต้องตัดปลูกใหม่ครับ นี่อีกต้นหนึ่ง เรียบร้อยคือกันครับ เอ้ย ผมแนมเห็นดอกแล้วครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งต้นนั้น นี่ ออกดอกบ่ครับ นี่ แต่ออกยังทันหลายครับ ทยอยออก ทยอยออก ตามง่าครับ หว่างมื้อก่อนเห็นผู้ใหญ่หนวดว่าช้างมันลงมา ตอนที่ผมไปใส่เบ็ดกลับมาครับ คงสงสัยนอนหลับแล้ว บ่ฮู้ว่าช้างลงมาครับ เดี๋ยวไปย่างหาเบิ่งฮอยช้างลงมาก่อนครับ ย่างมาก็บ่พ้อครับฮอยช้าง พ้อแต่ขี้ช้างครับ นี่ครับ ขี้ช้างครับ พ้อแต่ขี้ช้าง แต่บ่เห็นฮอยมื้อนั้นครับ จักมันมาขึ้นป่องใด พ่อใหญ่หนวดก็ว่าขึ้นทางพี้แหละครับ แต่ผมหายังบ่พ้ออยู่ คือเทื่อทางนี้แหละครับที่ขึ้นมาครับ มีอีกทางหนึ่งที่มันขึ้นมา ย่างไปย่างมาผมก็สิมาฮอดหม่องใส่เบ็ดแล้วครับ แต่มื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่ครับ พากันย่างเบิ่งสวนกันครับ ว่าร่มรื่นดีบ่ครับ ซั้นกะจบส่ำนี้ก่อนละครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผมบ่าวสิงห์หนองหมื่นแหน่เด้อครับ เอาไว้มื้อหน้ามื้อหลัง ผมจะถ่ายไปให้เบิ่งอีกครับ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ